ตอนนี้หลายประเทศกำลังแข่งขันกันแย่งตัวชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพด้านรายได้หรือว่าด้านความรู้ความสามารถ ซึ่งญี่ปุ่นก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ออกมาตรการพิเศษ เพื่อดึงดูดให้ชาวต่างชาติที่มีศักยภาพเข้ามาทำงานแล้วก็เข้ามาอาศัยในประเทศญี่ปุ่น รัฐบาลญี่ปุ่นเตรียมกำหนดแนวทางใหม่ที่ง่ายขึ้นในการขอวีซ่ากับกลุ่มชาวต่างชาติที่มีรายได้สูง หรือจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำจากต่างประเทศ โดยจะครอบคลุมกลุ่มนักวิจัยและวิศวกรต่างชาติ ที่มีรายได้ต่อปีอย่างน้อย 20 ล้านเยน หรือประมาณ 5 ล้าน1แสนบาท ให้เข้ามาทำงานแล้วก็อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้รัฐบาลญี่ปุ่นก็จะแก้ไขกฎการทำวีซ่าให้คนหนุ่มสาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูง เข้ามาหางานในญี่ปุ่นได้ง่ายขึ้นด้วย เรื่องนี้ฮิโรคาสุ มัตสึโนะหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีของญี่ปุ่น เปิดเผยว่าชาวต่างชาติที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย 100 อันดับแรกของโลก ที่จัดทำโดยสำนักงานบริการตรวจคนเข้าเมืองของญี่ปุ่นในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา แล้วก็มีเงินสดอย่างน้อย 200,000 เยน หรือประมาณ 51,000 บาท หากเดินทางมาถึงญี่ปุ่นแล้ว จะได้รับวีซ่าที่เรียกว่ากิจกรรมพิเศษ ซึ่งอนุญาตให้อยู่ญี่ปุ่นได้นานสูงสุดถึง 2 ปี เพื่อจุดประสงค์ในการหางานทำในญี่ปุ่นครับ
ซึ่งญี่ปุ่นก็กำลังเจอกับปัญหาขาดแคลนคนทำงานในหลายอุตสาหกรรมนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรม วิศวกรหมอพยาบาลโปรแกรมเมอร์เนี่ยที่ผ่านมาชาวต่างชาติที่มีความสามารถหรือว่ามีศักยภาพสูงก็เลือกที่จะไปทำงานในประเทศอื่น มากกว่าที่จะมาทำงานในญี่ปุ่น นอกจากเรื่องขั้นตอนการหางานการขอวีซ่าในญี่ปุ่นที่ยุ่งยากแล้วนะคะ ยังมีเรื่องของภาษาด้วยไงนะชาวต่างชาติที่จะมาทำงานในญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆ คือต้องพูดภาษาญี่ปุ่นได้ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยสื่อสารกับคนญี่ปุ่นได้ยากนะคะ แต่อย่างในประเทศอื่นเนี่ยการสื่อสารภาษาอังกฤษเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ นี่ก็เลยน่าจะเป็น pain point อะที่ทำให้ทางญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เตรียมออกวีซ่าแบบพิเศษขึ้นมานั่นเอง
ครับซึ่งคนต่างชาติที่จะไปทำงานที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
หลายๆบริษัทเขาบอกเลยนะว่าต้องไปสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นให้ได้ N1 หรือ N2 ซึ่งยากมากคือ N1 กับ
ค่ะ
N2 เนี่ยต้องเรียนภาษาญี่ปุ่น 5 ปีขึ้นไปอ่ะ
โอ้โฮถ้าอย่างงั้นนี่ชาวต่างชาติก็บอกว่าถ้างั้นเนี่ยยกธงขาวก่อนไปอยู่ประเทศอื่นก็แล้วกัน
ครับ